โอ้
จงจำเอาไว้
เฮ้ยอะไรอะไรเจออะไร
โอ้
สาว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 เร็วสาวเร็วไหมสาวน้อยสาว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 
แข็งแข็ง
ไม่ใช่มันคงคมยาก
<laughs> จ๋ามึงแรงแรงกว่านั้นยี มึงมีแค่นี้อยู่แรง
เฮ้ย ดึงดึง อ๋อ
ปลาอะไรไหนมาโชว์สิ
นี่
ย่างเลยก็ได้นี่ย่างใส่ตรงเนี้ย มึงเอาใส่ตรงนี้ดิจ้า
เอาไปดู
อ๋อนี่ไง lionfish ใช่ไหม
นี่
ไม่ใช่ดิ mandarin fish อ๋อนี่หายากสุดแล้วจ้ะ
ไม่แน่
ใช่เหรอไม่ใช
มันทำลูกดอก่ ยาพิษได้มั้งถ้าจำไม่ผิด
เรื่องแล้ว
ไอ้
ตรงนี้
เอ้ยสวัสดี
กัดตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย
จวงมันดิจวงมันดิ
มึงไม่มีหอกเหรอจ้ะ
ตรงนี้ ว้า
ดีเพื่อน
แทงทะลุเอออุ้ย
อ้วยหายไปเลย
ไอ้เชี่ยจ๋า
สนใจกูหน่อยเพื่อน
จ๋ามันความผิดของมึงจ๋า มึงเงียบดิคนนอกไอ้สัสมึงเงียบดิเชี่ยนี่
สนใจกูหน่อยเพื่อน กู
เสียงดังไวสัส
ทำ เอาอะไรกันอยู่เหรอ
ไม่ต้องรู้หรอกไอ้เหี้ย ไม่
เอาเพื่อน
ตอนนั้นก็ไม่สนใจนี่ไอ้สัสต้องรู้หรอก
เพื่อนแต่กูขอโทษว่ะ
มึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ
ไอ้เหี้ยกูผิดไปแล้ว
เพื่อนเหรอ
เมื่อกี้พูดอะไรวะ
เพื่อนเหรอ
โอ้ย
เพื่อนอย่างนั้นเหรอ ใครเพื่อนมึง
กูผิดไปแล้วเพื่อนกูผิดไปแล้ว
ทำไมเหี้ย
กูขอโทษ
เมียไม่ให้เย็ดหรือไงไอ้สัตว์ <laughs> กลับไปตะกลับไปในที่
เฮ้ยมึงจะพูดอย่างนี้เร็วอย่าพูดอย่างนี้ดิเพื่อน
กลับไปในที่ของมึงซะไปไปไป ถ้ามึงอยากจะประสานสัมพันธ์มึงก็โหลดเกมมา
ไม่ได้บอกเพื่อนแฟนไม่อนุญาตไอ้
นั่นแหละเมียเป็นแม่มึงไอ้สัตว์
ประมาณนั้นเลยเพื่อน เอ้ยกูทำตัวดีจนแฟนกูบอกว่าให้ทำอะไรก็ได้หนึ่งวัน
แม่
ทำอะไรเขาก็ได้
มึงโทรนะ มึงเขาปะ
ไปไอ้เหี้ย
มึงมันทิ้งเพื่อนมึงมันทรยศมึงมันหนังหมาไอ้สัตว์
เฮ้ยเพื่อนกูขอโทษด้วยเพื่อนกูกลับไปแล้วเนี่ย
กูไม่ได้โกรธแต่ทิ้งเพื่อนอะไอ้สัตว์ พวกกูก็เย็ดได้ถ้ามึงต้องการ
อ๋อ กูรู้เพื่อนว่ามึงมีรู
<laughs> แต่รู้นะ
แต่กูเลือกรูอ่ะเพื่อน
อะไรนะมึงเลือกแต่มึงเลือกดูใช่ไหม โอ้
จู่ๆก็เป็นคนดีกวาดห้องจัดห้อง
ไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยไปไปกลับไปหาเมียมึงไป
เฮ้ยยังไม่มายังไม่มาเพื่อนอยู่กูก่อน
โอ้ยเหี้ย ที่มึงอยู่โอ้มึงยังมีหน้ามาให้พวกกูอยู่กับมึงด้วยอ่ะทั้งที่มึงจะทิ้งพวกกูไปในไม่ช้านะไอ้สัตว์ ไอ้หน้าเหี้ยเอ้ย
เอาเพื่อน ให้โอกาสกูหน่อยให้โอกาสกูหน่อย
ไม่มีโอกาสให้สำหรับพวกขี้โกหกหรอกนะ
เฮ้ยเพื่อนขอโอกาสขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอให้เฮาจะเฮ็ดมันให้ดี
ไม่โคตรซิทคอมเลยอยู่ดีก็ลอง
ขอโอกาสแน่เด้อ
เคยมีคนบอกมึงไหมว่ามึงร้องเพลงห่วยมาก
เฮ้ย
ด
ข้นาดแฟนกูยังชมเลยนะมึง
วยความ เคารพทำไมแฟนมึงหน้าหีอย่างวะ
ไอ้นี่เป็นสัตว์ดี
แฟนนี่มึงรู้ไหมทุกวินาทีมันยังหลอกมึงเลยมันหลอกว่ามึงร้องเพราะเนี่ย
<laughs>
อีอันนี้กูว่าแฟนมึงแค่น่ากลัวนะมึงรู้ไหม
เออ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึง ปุบ
เออ
เรามึงเดี๋ยวนี้นะไอ้
ไอ้เอ็มพูดถูกว่ะไอ้เหี้ยพูดถูกว่ะ
ทำไมวะทำไมต้องปกป้องวะ มันหอมขนาดนั้นเลยอะ
เออขนาดแค่นี้เขายังหลอกมึงเลยคุณ
เออ
โอ้ยดีนะ ทีกูไม่ได้เป็นคนแบบ คนเหี้ยขนาดนั้นที่แบบจะพูดไม่พอกับแฟน
ไม่น่าเชื่อว่าการมี เข้ามาในชีวิตนี่จะเปลี่ยนให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้เนาะ ไม่ใช่เฮียคุณคนเดิมที่กูรู้จักละ แต่ก่อนนี่
ไอ้คนคนเดิมมันดีขนาดนั้นเหรอกูเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะ
ใครบอกมึงไอ้สัตว์
เออก็จะพูดเลยไอ้เหี้ยนี่
ใครบอกมึงใครบอกมึงมึงดีขึ้น มึงจากคนที่แต่ก่อนหน้าหีเฉยทุกวันนี้แม่งโคตรหน้าหีเลยสัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยพูดดี
แต่ก่อนนี่เฮีย เล่นเกมผีด้วยกันพ่อมึงยังมาเข้ามาบอกให้มึงนอนเลยแต่ก่อนทุกวันนี้ทำเฮียอะไรตี 3ตี 4ฮัลโหล
ไอ้ตัดรู้ด้วยนะไอ้เหี้ยรู้ด้วยนะรู้เยอะนะมึงอ่ะ
เนี่ยตอนนี้กูก็อัดมึงอยู่มึงรู้ไหมเนี่ย
ไอ้สัตว์เอา เอา
กูอัดมึงอยู่
เอา มึงตัดออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ตัดออกไหม ตัดทำไมเอา
ไอ้โง่เอ้ย
มึง
ในลองพูดดิ
มึงตัดออกเดี๋ยวนี้
โง่ จริง
ว่ารักแฟนแค่ไหนไหน
โง่จริง
บอกเลย
ลองพูดดิ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มึงลอง มึงรู้จักจิตวิทยาไหม
เพื่อน กู
รู้จักสาธารณชนปะ
เออทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้เหี้ยนี่รักแฟนเหรอ
โหมดสาธารณะอะ
โอ้มึงตัดไอ้สิ่งที่กูพูดไม่ดีออกไปเลยว่ะเพื่อนกูขอร้องอ่ะ
เอาง่ายๆกูจะเอาคลิปไปลงเพจโรงเรียนในสัตว์
ไม่ได้วะก็คือ
ไอ้เหี้ยนี่แอกอะกูไม่เชื่อมึงหรอกปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย คลิปกลางๆคลิปเออเล่นเกมอะไรสัตว์ไม่ชวนกู
ใช่ไหม ไม่ชวนแม่มึงอะชวนมึงจะมาไหม
ไม่มา
เห็นไหมเหี้ยกูบอกแล้วชวนให้เสียสุขภาพจิตทำไม
อ๋อชวนหน่อยก็ได้ไงเป็นพิธีอ่ะแบบ ชวนกูหน่อย
เอาก็มันไม่
ให้กูไม่น้อยใจไงเพื่อน
ถ้าเรารู้ผลอยู่แล้วเราจะไปทำให้มันเสียเวลาทำไมวะไอ้คนทิ้งเพื่อนเอ้ย
ไม่เคยทิ้งเพื่อนกูขอโอกาสนะขอโอกาสนะเด้อ
มึงไม่คิดว่าคลิปมึงร้องเพลงจะออกไปทั่วโลกบ้างเหรอวะไอ้เหี้ย มึงก็ร้องอยู่นั่นแหละมึงท้าทายอำนาจมืดนะเนี่ยกูอัดมาตั้งแต่แรกแล้วอะตั้งแต่ก่อนที่มึงจะมาเองมึงรู้ไหม
โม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  เชื่อไม่ได้หรอกพวกเนี่ย
โง่
เออ
เชื่อไม่ได้อะเดี๋ยวมึงได้เชื่อแน่
<laughs> เอาไอ้สัตว์เอาไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงได้รู้
กูขอร้องมึง กูขอร้องเพื่อน
มึงเป็น
ได้โปรด
จ่ากูเป็นเหี้ยอะไรกับเน็ตตั้งหนาวะเหี้ย
อืมอืม
ได้โปรดแล้วครับ
เอาไม่ใช่จ่านี่หว่าโอ้
ได้โปรดแล้วครับนาย
อืมอืมอืม
ได้โปรดได้โปรดอย่าไอ้เหี้ย
อืม
อย่าเหี้ยอะไร
ขอร้อง
ขอร้องอะไรมึง
อืมอืม
มึงก็ร้องสักเพลงเอา
ไม่จริงนะมึงไม่จริง
ร้องอีกสักเพลงไป
อืม
ขอโอกาสแน่เด้อ
<laughs>
เหมือนว่าแฟนในคุว่าวะ ไปเล่นเกมกับเพื่อนไง
บอกว่า อ๋อแต่อ๋อมันเมียมึงอยากเล่นได้ทำไมมึงจะเล่นไม่ได้เหี้ย
เออ
เออ
ไม่เพื่อนไม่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 กู คนดีว่ะไอ้ที่กูบอกเลยไงว่ากูเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วเรียกกูว่าคุณจุดศูนย์ไม่ต้องเรียกกูว่าคู่หรือโคโค่แล้ว
คุณเฮียอะไรนะไอ้สัตว์
โอ้แสดงว่ามันทำได้ไงเต้มันทำได้แต่มันเลือกที่จะทิ้งเพื่อนว่ะ
เออ
มันเลือกว่ะมันเลือกว่ะ
มันเลือกเหรอมึงเลือกแล้วเหรอ
มันเลือกว่ะมันเลือกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้เหี้ยกู
กู
เล่นไปแล้วตอบเข้าไปไม่ได้เขาอะเล่นไปแล้วตอบกูได้กูไม่รู้เลยนะว่าเขาเล่นอยู่อ่ะ
อ๋อตั้งไงเขาน่ากลัวกว่าที่มึงคิดไอ้เหี้ย นี่
เฮ้ยมึง
มึงแม่มึงอ่ะอย่าเถียงไอ้สัตว์กูพูดในสิ่งที่กูพูดถูก
ขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
มึงรู้ไหมมันน่ากลัวแค่ไหนผู้หญิงคนนั้นน่ะ มึงรู้ตัวอีกทีนึงมึงอาจจะเป็นไอ้เฮียแกอยู่ข้างถนนก็ได้ไอ้สัตว์
มา ไม่ได้น่ากลัวน่ารัก
เขาหลอกให้มึงไปเยสอยู่ <laughs> เดี๋ยวผมมึงกัด
เฮ้ยเฮ้ยมึงกูขอร้องมึง กูไปแล้วเรียกกูไปแล้วเฮ้ยแพทเรียกแล้วไปแล้วไป
คำสุดท้ายที่เขาทิ้งไปคือแฟนกูเรียกแล้วไปแล้ว
รีบจังวะ
กูไปแท็กมันในกลุ่ม
ว่า
แท็กมันเฉยๆแล้วก็ถามว่าเพื่อนนอนยัง แล้วมันก็แบบลกลักออกไปเลยอะ
อ๋อ โอ้ ตัวขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเฮีย
กูแค่ถามกูแค่ถามว่านอนยัง
โอ้จบเลยเฮีย โอเคเอาเลยเขาได้คลิปเราเลย
เลือกที่จะไป
เขาได้คลิปละ
เลือกที่จะไปจริง
ไม่
ไม่แม่
ไม่
<laughs> ไม่พูดดิก็แค่พูดว่าเย็ดปะ
ยังไหมเขาบอกว่าพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้เหรอถ่ายคลิปดูด้วย
ป่วย
อืม เอาไงเลยมูกับเมียมึงเหลือกันเลย
เนี่ย
โอเค